สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องมิกกี้ อายุ 11 ปี มาจากโรงเรียนเทศบาลบุรพาอุบล เรียนอยู่ชั้นป .6/1 จังหวัดอุบลราชธานีครับ ความสูงของผม 124 ครับ ไม่ค่อยกินนมครับ อยู่ที่บ้านก็อยู่กับตากับยายครับ ก็อยู่กันแค่ 3 คนครับ
คันว่าอยู่มาตั้งแต่ น้อยแล้วจ้ะจะ2 ขวบ3 ขวบจ้ะ พ่อแม่เขาแยกทางกันต่างคนต่างไปแม่เขาก็ไปมีแฟนใหม่บัดนี้ พ่อเขาก็ ไปทำงานต่างจังหวัดก็บ่กลับมาเลยเขามีเวลาจะมาเขาบ่มาซอยเหลือเลยก็มีแต่ยายกับตาหาเลี้ยงจ้ะ คุณตาขาหมูค่ะอาชีพขาหมู ได้ตาก็ได้300 300กว่าแล้วแต่นะจ๊ะ แต่ถึง300นี่มันก็แบบว่า มันบ่พอใส่แล้วตอนนี้แต่ก่อนนี่มันก็พอหมุนอยู่ของมันบ่แพงนะคะ มาช่วงพักหลังยายก็ทั้งอ้วนทั้งหยังเนี่ยจ้ะยายก็บ่มีแฮง ยายก็เลยบ่ได้หาซอยตา ก็เลย ไปยืมหนี้ยืมสินเข้ามานะจ๊ะ ยืมหนี้สินมาก็มาเป็นหนี้เป็นสินมาคุยคิดไปคิดมาคุยไปคุยมาหลานมาได้ยิน
ตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจครับ เสียใจมาก ที่ยายไปติดหนี้ครับ
เขาสิซอยยายยายเป็นหนี้จักบาทเขาว่า เขาสิซอยยายเองเพิ่นว่า ซึ่งตาหานี่ก็ได้แต่แค่กินมื้อ จะบ่มีเก็บมีหยังมีแต่หมุนใส่หนี้ได้บ้านเขา
ผมเริ่มชกมวยเพราะว่า ยายเป็นหนี้แล้วก็ยายก็มาบอกว่ายายเป็นหนี้ ก็ไปเปรียบมวยกับน้า น้าก็หาคู่ชกให้ได้ครับ ก็ได้แค่300ก็เอามาให้ยาย
ยิ่งใหญ่หลายใหญ่จนเว้าบ่ออกเลยจ้ะยิ่งใหญ่อยู่ เพราะว่าเขา มีความรู้สึกแบบนี้สุดยอดเลยค่ะสุด บ่มีหม่องสีอันนี้ล่ะ เขาคือน้ำยายสุดสุดยายว่าสุดๆค่ะ เขาคือน้ำยายแบบนี้
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ ท่านเลือกได้ ท่านก็คงเลือกที่จะให้อยู่ด้วยกัน
ครับ
แต่คงมีความจำเป็นบางอย่างที่เราไม่รู้นะคะ ทำให้เขาต้องไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
แต่ความจำเป็นนั้นไม่ได้บอกว่าเขาไม่รักหนูอันนี้หนูรู้ใช่ไหมลูก
ครับ
ครับ
คิดว่าท่านส่งกำลังใจมาเชียร์เราวันนี้ไหมคุณพ่อคุณแม่
ส่งมาครับ
แน่นอนแน่นอนนะคะ
ครับผม แล้วเราจะมาโชว์อะไรครับ
แม่ไม้มวยไทยครับ
แล้วความฝันที่หนูอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
จักรยานครับ
อ๋อทำไมถึงอยากได้จักรยาน
ปั่นไปโรงเรียนครับ
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
อะไร โอ้โห
ไม่ครับ เตะครั้งเดียวนะลูก ต้องหักไม้ให้ได้
ครับ
เรียบร้อย ทีมงานครับขออุปกรณ์เพิ่มครับ
คุณซุปอันนี้มันคือสองท่อนประกบกันเลยนะฮะ
นี่ยังไม่สิ้นสุดในการแสดงความสามารถครับ
ครับ
มีด่านสุดท้ายเด็ดที่สุดครับ ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
ไอ้ยา
แผ่นยิปซัมครับ
แผ่นยิปซัมโอ้
ค้อนเลยเหรอ
3 แผ่น
3เลยเหรอ
ยิปซัม3แผ่นนะครับ
ครับ
แต่ละแผ่นมีความหนาประมาณ1เซนติเมตรนะครับ มิกกี้พร้อมนะครับ ไปครับ
โอ้ย
ท่านคณะกรรมการครับ เด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มีเกมอะไรหนึ่งอย่างจะให้เล่น เขาเรียกเกมหาข้อดี ที่หนูบอกตอนต้นรายการว่าตอนนี้อยู่กับคุณตาคุณยายแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านแยกทางกันหนูว่าข้อดีมันคืออะไรลูก
ทำให้เข้มแข็งครับ
นี่แหละมันเป็นข้อดีลูกทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมาเพื่อทำให้หนูอ่ะเป็นคนที่เข้มแข็งเพราะหนูเป็นนักสู้หนูก็จะเอาหัวใจที่เข้มแข็งอันเนี้ยลงไปใช้ในวิชามวยต่อไปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใครบอกอุ๊ยคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ด้วยกันโอ้โห ต้องบอกพ่อแม่รักผมเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือความเข้มแข็งในหัวใจของผมโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ จักรยานคันแรกในชีวิตของเด็กคนนี้ครับท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านว่าอย่างไรครับ
พวกเราให้ ผ่าน
ขอบคุณครับ
ทีมงานครับ มิกกี้ครับอยากจะบอกอะไรกับคุณตาคุณยายในวันนี้ครับเชิญครับ
ตาผู้ใหญ่ มีเก็ตใดแล้วเด้อ มีคักยายกับตาเด้อ
เด็กคนนี้ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อยู่กับตาและยาย ที่บ้านมีรายได้วันละ300นะครับจากการที่คุณตาต้องไปรับจ้างฆ่าหมู เขาอยากจะใช้สิ่งนี้ในการช่วยแบ่งเบาภาระให้คุณยาย เงินต่อครั้ง300 บาทนี่น้อยมากนะครับ เป็นการขึ้นชกที่ได้น้อยมาก และทุกวันนี้เนี่ยคุณยายก็ไม่พอใช้หรอกครับ ก็ไปหยิบยืมข้างบ้าน หนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยผมไปแอบถามมาคือ 38,000 บาท
เยอะนะ
หนี้ที่คุณยายเป็นหนี้เนี่ยมิกกี้ตั้งใจจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณยายยังไงลูก
หาเงินให้ยายต่อไปครับ
วันนี้เรื่องราวความสามารถแล้วก็ความกตัญญูของมิกกี้ไม่ได้รู้แค่พวกเราทุกคนในห้องส่งรวมทั้งกรรมการและพี่ซุปนะครับ พี่ซุปแจ้งเรื่องไปที่ผู้ใหญ่ King Power ท่านบอกว่า อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวมิกกี้นะครับ King Power จะปลดหนี้กับคุณยายทั้ง 38,000 บาทครับ และรวมจักรยานด้วยนะลูกนะและจะมีค่าขนมเพิ่มเติมให้นะลูกนะวันนี้ King Power มอบให้กับมิกกี้ 45,000 บาทครับ เอ้า เมื่อกี้บอกกับยายว่าจะปลดหนี้ให้ยายใช่ไหมลูกตอนนี้ปลดได้แล้วบอกยายหน่อยบอกตาหน่อย
ยายมิกปลดหนี้ให้ยายแล้วเด้อ ต่อไปนี้ เราก็สิบ่ติดหนี้ไผแล้ว
ท่านผู้ชมและคณะกรรมการครับเด็กน้อยกตัญญูของเราคนนี้น้องมิกกี้ครับ
สู้ๆนะคะ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ก็ดีใจครับที่ปลดหนี้ให้ยายได้ แล้วก็ได้จักรยานมาด้วยครับ ภูมิใจในตัวเองครับที่ทำได้ครับ ต่อไปนี้ก็ผมจะดูแลตากับยายครับ
ยายก็ดีใจ ดีใจที่หลานเฮ็ดให้ยายได้เบิดหนี้เบิดสิน ก็ดีใจนำหลานผู้นี้หลาย ฮักเพิ่นค่ะ ใจเพิ่นเฮ็ดให้ ได้สมความที่เพิ่นว่านะคะ ว่าอยากซอยยายค่ะ ภูมิใจค่ะ ภูมิใจสุดเลยจ้ะ
ซูเปอร์เท็นทุกวันเสาร์5โมงเย็นทางช่อง workpoint